สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะเช้าวันที่ ยี่สิบแปด นะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน อ่ะวันนี้มาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ หุ้นมัดรวมวันนี้ หุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ ตัวเด่นแอดได้ หกสามศูนย์สี่ห้าหนึ่ง นะคะ หกสามศูนย์สี่ห้าหนึ่ง วิ่งรูดหกกับสามนะคะ จับวินในตารางก็จะมี หกสี่สี่หก หกเจ็ดเจ็ดหก ศูนย์สามสามศูนย์ สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสี่สี่สาม ห้าหกหกห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ เบิ้ลก็จะมี เก้าเก้าหกหก นะ อ่า จับวินตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สามศูนย์ศูนย์สาม ก็ สามหนึ่งหนึ่งสาม นะคะ ตัวเจาะของแอด หรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะ เมื่อวานก็เข้าสามตัวบ่อยอยู่นะคะ สองตัวสามตัว ลองจับวินดูนะ แต่ที่เน้นๆก็คือเน้นก็เหมือนเดิมค่ะ เน้นวิ่งรูดหกกับสามนะคะ ลอง ทุกคนก็ไม่ต้องไปจับ ดูก็ได้นะคะ แต่ว่า เล่นวิ่งรูดนี่ก็โอเคเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า